สวัสดีครับมาชมกันต่อครับผม ยังอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันนะครับ กับทีมงานมหาโหด โคตรเดือด นะครับ ที่ต้องบอกอย่างนี้เพราะว่า หลายๆคลิปที่ผ่านมาครับ ติดลมกันสนั่นหวั่นไหว ตอนนี้พ่อใหญ่ตั้มครับ ขึ้นรถไถแล้วครับ ไม่ไว้ใจเสี่ยอาจบอกเสี่ยอาจวางยาดีนักโดดขึ้นเองเลยเอา จัดไป หน้างานบ้านพี่ไม้ครับ ตำบลดงพอง อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ จุดอื่นไม่เท่าไหร่แต่จุดนี้ครับ หัวใจอยู่ตะตุ่ม ดูสิพ่อใหญ่ตั้มจะ แก้เกมตัวเองยังไงถึงจะไม่ติดลม ดูเหมือนว่าจะวางกับดักตัวเองครับ คูโบต้า M6040 SU ส่วนในบ่อนะครับ เสียกรครับใส่ดินอยู่ เอาหลบทางแล้ว เสียกรออกมาแล้วครับ เสียกรว่าไง สบายครับ รถเปล่าเข้าวอ เมกาครับออกมาแล้วครับ โอ้สบายครับหายห่วงแล้วครับ สบายสบายหายห่วงแล้วนะจุดนี้ครับผม เสียบู้ครับ เดก้านครสามหลัง เสียน้อยครับมาแล้วครับ สบายสบายครับรอบนี้ ไม่มีปัญหาครับ เสียอาจขึ้นแล้ว พ่อใหญ่ตั้มไปเอารถแล้วครับ จุดทางออกนะครับค่อนข้างที่จะปลอดภัยแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาไป ดักรออยู่ จุดที่ ก่อนจะพ้นขีดอันตรายครับ นี่นะครับคือจุดอันตรายอีกจุดหนึ่งนะครับก่อนที่จะ ไปถึงที่เทครับ แต่ว่าเสียอาจนี่เคลียร์พื้นที่ไว้ให้อย่างดีแล้วครับ ไม่แน่ใจว่า จะรอดปลอดภัยดีหรือเปล่านะครับรอดูกันครับ พ่อใหญ่ตั้มกำลังมาแล้วครับ โอ้ โอ้ยังเหนืดอยู่ยังเหนืดอยู่ ยังเหนืดครับพี่น้องครับ ยังลั่นไม่หยุดยังลั่นไม่หยุด เสียกรไปแล้ว ไม่ว่าจะทางโหดแค่ไหนครับ เอาเมก้าคันนี้อยู่ยากครับ แรงจริงๆครับ ยอมรับเลยเมก้า 500 สีแดงนี่แรงฉูดฉาดสุดยอดครับ สบายๆครับ พ่อใหญ่ตั้มกลับมาแล้ว ย่ำล่องครับ ขากลับ ทางค่อนข้างอยู่แล้วครับ ข้างในนี่หายห่วงแล้ว จุดนี้ก็น่าจะหายห่วงเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวรอดูเสี่ยน้อยอีกสักคันนะครับ กำลังออกมาครับ เดี๋ยวเราจะจบที่เสี่ยน้อยคันนี้นะครับผม มาแล้วเสี่ยหนุ่ยมาจอดรอครับ รถเปล่า พ่อใหญ่ตั้มวิ่งเข้าบ่อ เสี่ยน้อยออกมาครับ ล็อกกี้สีชมพู สบายครับ ขาเข้า เอาเสี่ยกรกำลังมา เดี๋ยวเราจะจบกันที่เสี่ยกรแล้วกันนะครับผม เสี่ยกรกำลังออกมาครับ ดูเหมือนว่าท้องฟ้าตอนนี้นะครับ เริ่มมืดครึ้ม เมฆฝนเริ่มตั้งเค้ามาอีกแล้วครับ สถานการณ์เริ่มไม่ดีแล้ว งานหน้าฝนก็ต้องทำใจครับ ช่วงนี้ ต้นฤดูฝน โอ้ สบายครับ สบาย ปลอดภัยหายห่วง หลบกันกับเสี่ยบู้ วันนี้ 10 ล้อจอดครับ เดี๋ยวพักดื่มน้ำดื่มท่ากันก่อนนะครับ แล้วกลับมาชมกันใหม่ครับ สวัสดีครับ